ค่ะโอเคติดแก้มหน่อย ไหนๆก็พูดถึงตุ๊กตาตัวนี้หน่อย คือวันงานวันที่สองใช่ไหมวันสุดท้าย หนูเอาตุ๊กตาตัวนี้แบบไปนอนอะไรเงี้ย แล้วแบบพอที่มันเป็นรอบหนูใช่ไหมหนูก็เลยแบบว่าต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอก ข้างนอกเต็นท์ นอกที่พัก ใช่นอกที่พัก แล้วหนูก็กลับมาอีกทีหนูก็ค้นพบว่าตุ๊กตาหนูหาย หนูก็เลยแบบพยายามแบบค้นหาว่าตุ๊กตาฉันอยู่ที่ไหน แบบมีใครเอาไปหรือ ฉันหยิบออกไปหรือฉันไปลืมไว้ที่ไหน หนูก็ไม่มี หนูก็พยายามแบบถามถามพี่ๆใช่ไหมว่าแบบพี่เห็นตุ๊กตาชิบะไหมชิบะตัวเล็กๆ ก็เล็กไหมก็เล็กแหละก็ตัวแค่นี้ แบบว่ามีใครเห็นไหมคะตุ๊กตาหนูหาย ไม่มีใครตอบหนูเลย หนูก็เลยแบบใช้สายตาหาเอง หนูก็เริ่มจะโวยวายแล้วแบบเริ่มงองแงงงองแงงละพี่ตุ๊กตาหนูหาย แล้วสรุป นางทัวดีไปอยู่ที่ โมเน่ คือโมเน่เล่นโทรศัพท์อยู่อย่างงี้ เนี่ยแกอยู่อย่างเงี้ย คือแกส่งเสียงหน่อย ฉัน ฉันตามหาแกตั้งนาน แกอยู่กับ คนน่ารักหน่อยแล้วแกไม่ตอบฉันเลย จำไว้เถอะ เชื่อ นี่มันถึงขั้นที่เราต้องงอนตุ๊กตากันแล้วเหรอ คือหนูพยายามถามหาหลายรอบมาก ไม่มีใครตอบหนูเลย แม้แต่ตัวมันเองมันยังไม่ตอบหนู ชอบตุ๊กตาหมายิ้ม ยิ้ม ยิ้มดีๆหน่อย อย่ามาแย่งซีนฉันนะ มีรักยิ้มด้วยใช่แล้วมีรักยิ้ม รักยิ้มแล้วก็รักคุณด้วยนะ